มาครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับผมมาอยู่กับช่อง SYT FT นะครับ วันนี้ก็ออกมาล่าชะโดเดี๋ยวนะ <laughs> คลองก็เป็นคลองเดิมนี่แหละมาย้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้พกเหยื่อสดนะนะวันนี้ ก็เป็นเหยื่อปลอมนะครับเช็ดเคนะครับผมจะเลือกเป็นเหยื่อตัวเล็กหน่อยก็คือไอเช็ดเคสองจุดเจ็ดนะครับ สองจุดเจ็ด นิ้วตัวนี้ก็เป็นยางยืดนะเป็นตัวใหม่นะผมชอบเลยแหละยางมันยืดนะเป็นค่าเหยื่อที่คุ้มนะก็เบ็ดที่ใช้เป็น สาม โอ นะครับไม่มีสายหน้าอะไรทั้งสิ้นนะถามว่าเคยขาดไหมเคยอยู่แล้วนะฮะไม่เหลือนะครับ แต่มันไม่มีนะก็หวดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คลองเล็กๆอย่างเงี้ยผมจะไม่อยากจะใช้เหยื่อที่มัน action ดังเกินไปนะครับปลามันจะปลามันระแวงมันตกใจยังไงไม่รู้นะส่วนตัวผมนะผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวเล็กนะครับผม
อันนี้ผมใส่สายแค่ พี อี สองนะครับ ไม่อยากใส่สายใหญ่เกิน
ออกมา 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 โอ้โหโอ้ยใหญ่อยู่โอ้โหโอ้ย
มาฮีเป็นยังไงล่ะฮะตอนนี้ สองจุดสอง โลนะครับ จริงๆผมถ่ายไว้ผมลบไปแล้วหรือยังไงไม่รู้นะ ก็
เปิดไม่ถึง
ตอนประมาณเนี้ย สองจุดสอง โลนะครับ แล้วก็นี่ผลงานเจ้าเช็ดเคนะครับ
เบ็ดมันเข้า
ในคลองที่เราไม่รู้จะเจอชะโดหรือเปล่า ผมมักจะใช้ตัวนี้ตีไปก่อนนะ ไปเจิมครับ
งั้น ขาด
สปอยคลิปหน้าไว้หน่อย สายเหยื่อสดสายเขียดซิ่งโคตรเดือดนะคลิปหน้าไว้เจอกันนะครับผม
มันเบามากเลยผมว่าจะ ลองชั่ง
บ๊ายบาย
ผมมีชั่งอยู่ มันเป็นชั่งแบบหิ้วชั่งกระเป๋า